กลัวความตายของฉันกบของฉันขโมยไปที่กำบังในชั่วข้ามคืน นวนิยายเรื่องย่อ ดิ้งกบของคุณกลัวความตายของคุณดังนั้นเขาจึงเดินทางข้ามคืนและขโมยที่พักพิงให้คุณ เกิดใหม่ในโลกของหายนะหายนะระดับโลก เมื่อเผชิญกับการฟื้นตัวของโลก ซอมบี้หมอกอุกกาบาต สัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ธารน้ำแข็งแผ่นดินไหวฝนกรดและภัยพิบัติร้ายแรงอื่นๆทั่วโลก สิ่งเดียวที่เยซูต้องทำคือเอาตัวรอด ทันใดนั้นเขาได้กบเดินทางเมื่อเขามาถึง กบกลัวการตายของเยซูดังนั้นเขาจึงขโมยที่พักพิงเยซู แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นยังมาไม่ถึง ปิงกบของคุณกลัวว่าคุณจะไม่มั่นคงพอ เขาเลยขโมยแหล่งกำเนิดไฟมาให้คุณ ติ้งกบของคุณกลัวว่าจะถูกกัดเขาเลยขโมยยาต้านไวรัสไปในชั่วข้ามคืน ดิ้งกบของคุณขโมยซันปากุโตะเพื่อคุณ เพิ่มอสุราทักษะใบมีด ดังนั้นเมื่อทุกคนหลีกเลี่ยงซอมบี้ภัยพิบัติสิ้นหวังในอาหารและน้ำเยซูได้ถือมีดเล่มใหญ่ขับรถและออกมาหาอาหารแล้ว